<coughs> เจริญพรท่านผู้ชมคลิปนี้มาเบิ่ง รถ รถแมคโครจก แนวทอ วางแนวทอสถานีสูบน้ำ ระบบ ชลประทานระบบทอทอหมดท่านผู้ชมนี่จกลงไป ที่วางแนวทอ นี่ท่านผู้ชมนี่ก็ เป็นขั้นตอนที่ จะได้เบิ่ง ถ่ายทำไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ท่อน้ำระบบ หา น้ำตา สูบน้ำซีมาเด้อท่านผู้ชมนี่ สูบน้ำซีมาจาก จากพูนแม่น้ำซีประมาณจากจุดนี้ไปฮอดแม่น้ำซีนี่ ประมาณห้ากิโล <coughs> ประมาณห้ากิโลเมตร อืม ประมาณห้ากิโลเมตรท่านผู้ชม ประมาณห้ากิโล ไปไกลเติบอยู่ ที่จริงมันก็ได้ไกลกว่านี้เพราะว่า เพราะว่าก็สิ ไป ใกล้พอดีก็ถึงอีกโครงการหนึ่งทั้งที่ท่านผู้ชมนี่ทั้งเกาะโครงการหนึ่งมาสูบมาจากบึงละหานแนวทอสิมานี่ละแนวทอแนวทอสิมานี่